สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะเจอกับน้องบิวในแก้วพันธุ์ฟาร์มโคขุนสตูลนะคะที่พี่เห็นอยู่ข้างๆน้องบิวทางซ้ายมือทางข้างหลังแล้วก็ทางซองโขกข้างหลังนูนะคะ จะเป็นวัวโครงข้าวคุ้นชุดไม้ที่พึ่งข้าวมาค่ะพี่จ๋าวัวโครงข้าวคุ้นพี่ๆสามารถมาเลือกตัวได้เลยชอบตัวไหนเอาตัวนั้นเลยค่ะน้องบิวส่งฟรีให้นะคะ สตูลสงขลาพัทลุงตรังนครค่ะ พี่ค่ะ ตัวเดียวกับน้องบิวส่งฟรีให้ค่ะ สตูลสงขลาพัทลุงตรังนครนะคะยังส่งฟรีให้เหมือนเดิมนะคะ พี่ๆคนไหนในช่วงโควิดแบบเนี้ยค่ะ ยังไม่มีงานทำนะคะ อยากจะเลี้ยงวัวนะคะทางแม่พันธุ์ทางวัวโครงข้าวคุ้นเป็นอาชีพเสริมทางฟาร์มน้องบิวอะค่ะ ยังทำโครงการเลี้ยงโคซื้อคืนอยู่ตลอดนะคะ ปี64นี้ก็มี ชาวบ้านหลายๆคนนะคะหรือว่ากลุ่มวิสาหกิจหลายๆกลุ่มเนี่ยค่ะเข้าร่วมโครงการกับเรา เราก็ยังพัฒนาปรับปรุงตลอดเวลาค่ะในการทางส่งวัวโครงทางการจับวัวอ้วนให้ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ พี่ๆสามารถมาเลือกโครงได้ตั้งแต่ 25,000 26,000 27,000 30,000 38,000นะคะ หรือว่าราคา3 40,000ขึ้นก็มีแล้วแต่โครงค่ะ แล้วแต่ความใหญ่แล้วแต่น้ำหนัก แต่ว่าย้ำไว้นิดนึงนะคะไซส์ยิ่งใหญ่กำไรยิ่งมากอันนี้คือเรื่องจริงค่ะ พี่ๆคะคุณหัวไซส์ใหญ่กำไรมากค่ะ คุณหัวไซส์เล็กก็ยังมีเรื่องกำไรนะคะเพราะว่าช่วงเนี้ยค่ะ ตลาดก็คือปรับตัวข้าวลูกข้าวลอยเป็นปกติแล้ว เดี๋ยวน้องบิวจะพาไปให้พี่ชมโครงที่เพิ่งเข้ามาก่อนข่าวๆแต่ถ้าพี่ๆอยากเห็นโครงจริงแนะนำให้ข้ามมาที่ฟาร์มเลยค่ะ หรือว่าโทรหาน้องบิวได้ที่เบอร์ 095-429-4091 นะคะย้ำนะคะ 095-429-4091 หรือว่าโทรหาเบอร์โกบีได้เลยค่ะ เราจะแนะนำโครงนะคะสำหรับมือไม้และสำหรับพี่ๆที่คุ้นอยู่แล้วกำลังจะปล่อยวัวอ้วนออก แล้วก็เอาวัวโครงชุดไม้ข้าวไปนะคะทางซ้ายทางขวานะคะทางมดที่เห็นเนี่ยเป็นวัวโครงทางมดที่รอข้าวคุ้นเดี๋ยวน้องบิวพาไปชมนะคะ นี่ค่ะพี่ๆดูนะคะ พวกนี้จะเป็นโครงที่ นี่นะคะ โครงกินยานะคะ ไม่พ้านการกินอาหารมาค่ะเลี้ยงโครงให้สวยงาม และก็พร้อมให้พี่ๆพาไปคุ้นได้เลยนะคะ พี่ๆดูลักษณะโครงนะคะ เราไม่เรียกความอ้วนนะคะ เราเรียกโครงลักษณะนะคะ ว่านสะโพกคอแขนขาอะไรเข้าไปเนี่ยค่ะพวกหางโคนหางต่างๆนะคะ อันนี้เป็นลูกชาโลเล่ผสมนะคะ อายุดีๆพร้อมนะคุ้นมาค่ะพี่คนไหนที่พยายามก็เรียกว่าตอนนี้วัวชุดแรกเกือบเต็มแล้วกำลังจะปล่อยได้นะคะหาชุดไม้ข้าวไปแทนทีได้เลยค่ะ แล้วก็ได้ไปจับชุดเก่าออกนะคะ นี่ อันนี้เป็นบรามันคุ้นแล้วนะคะเอาปล่อย นี่ค่ะพี่ๆคะอันนี้เป็นที่เราคุ้นแล้วอันนี้ประมาณ3 เดือนว่านะคะก็จะลักษณะก็จะได้ประมาณนี้นะคะปีดูช่วงว่านช่วงท้ายเขานะคะเขาจะมี ท้ายแล้วก็ว่านกลม อันนี้คืออ้วนพร้อมจะส่งได้เลยนะคะพี่ถ้าเป็นลักษณะแบบเนี้ยค่ะพี่ดูที่ว่านเลยค่ะพี่ดูเนื้อว่านเนื้อสะโพกโคนหางนะคะความอ้วนความเต็มของตัววัวแต่ละตัวจะไม่เท่ากันดังนั้นถ้าว่าโครงสร้างเขาได้แค่นี้เขาจะเต็มแค่นี้ค่ะแล้วก็พร้อมที่จะส่งขายได้แล้ว นี่ถึงจะเป็นไซส์ใหญ่ๆอะค่ะข้างหลังของบิวดีเลย ถ้าพี่ชอบไซส์ใหญ่ๆพี่เลยตัวนี้เลยค่ะ ใหญ่ไหมไม่รู้แต่น่าจะใหญ่ที่สุดเลยอะค่ะ ในสตูลน้องบิวก็ว่าได้ว่าวัวใหญ่ๆมักจะอยู่ที่นี่คือมาแล่ได้เลยค่ะพี่ใหญ่ไหมพี่มาแล่ความใหญ่ของวัวได้เลยค่ะพี่อันนี้เป็นชาโลเล่นะคะประมาณสัก600-700 โลขึ้นนะคะบางตัวก็คือแต่750ขึ้นแล้วค่ะแต่ยังไม่เต็มนะคะต้องคุ้นประมาณสัก1 เดือนก็จะเริ่มปล่อยขายได้นะคะนี่ ช่วงนี้ตลาดก็จะต้องการคือในระบบของการเลี้ยงโคซื้อคืนของเราอะค่ะเลี้ยงตัวเดียวก็น้องบิวจะทยอยจับให้นะคะสตูลสงขลาพัทลุงตรังนครน้องบิวก็จะทยอยจับวัวให้เรื่อยๆให้ตามความต้องการของพีพีคนไหนที่ว่าสนใจจริงๆนะคะอย่าลืมโทรสอบถามทางฟาร์มได้หรือว่าพีๆคนไหนที่ว่าอยากได้กากแป้งข้าวโพดอยากได้อาหารของทางฟาร์มแวะเวียนมาชมกันได้เลยค่ะพีๆ